สวัสดีครับ พบกับเทรนเนอร์วิคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเทปก่อนวันส่งท้ายปีนะฮะ ในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้ไหนๆก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาแล้วใช่ไหมครับ ก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ผมอยากให้สาวๆของผมเนี่ย มาส่งท้ายพฤติกรรมเก่าๆที่บางทีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในชีวิตรักโดยเฉพาะในเรื่องบนเตียงเนี่ยนะครับ ในหัวข้อวันนี้นะฮะ Goodbye สาวท่อนไม้กับสาวหมอนข้าง เออ เป็นยังไงไอ้เจ้าสาวท่อนไม้กับสาวหมอนข้างเนี่ย สาวท่อนไม้กับสาวหมอนข้างสำหรับผมเนี่ยคือพวกที่แบบพวกสาวๆที่เวลามีอะไรแล้วนอนเฉยๆอ่ะ คุณนึกออกไหมนอนเหมือนหมอนข้างอ่ะ นอนเหมือนตุ๊กตายาง นอนแบบเป็นท่อนไม้ ไม่ขยุกขยิก ไม่กระดุกกระดิก บางคนอาจจะเกรง บางคนอาจจะแบบเกรงจิกที่นอนจิกหมอนอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือผมเข้าใจนะสำหรับผู้หญิงหลายคนเนี่ย สาเหตุที่ทำให้เป็นอย่างเงี้ยบางคนเกิดจากความประหม่าความไม่กล้า ความเขินอาย บางคนเกิดจากความเจ็บ ความไม่มั่นใจในตัวเองในสรีระหรือในอะไรก็แล้วแต่ทำให้เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ย เกิดอาการเกร็ง เกิดอาการนอนทื่อเพราะไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง ไม่รู้ว่าจะเอามือไม้ไปไว้ตรงไหนให้เขาชอบ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เขาประทับใจ หรือจะแสดงลีลามากไปน้อยไปอะไรเงี้ยเลยกลายเป็นนอนเฉยๆไปเลย นอนทื่อมาลื้อไปเลย ถามว่ามันมีผลเสียไหมกับความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยสำหรับผมนะ มีนะ มันมีเยอะมาก ผู้ชายหลายคนเลยที่ไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย ที่ไม่ชอบเพราะอะไร หนึ่งเลยคือ ผู้ชายเขาจะไม่มั่นใจในตัวเองนะฮะ อย่างเป็นผมอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเลยนะ ถ้าผมไปเจอประเภทท่อนไม้หรือหมอนข้างเนี่ย ผมจะรู้สึกเลยเฮ้ยผมทำไม่ดีหรือเปล่าวะ เฮ้ยเขาไม่เสียวหรือเปล่า เฮ้ยทำไมเขาไม่กระดุกกระดิกเลย ทำไมเขานอนแข็ง เขาไม่รู้สึกหรือเปล่า ผมทำไปไม่โดนจุดหรือเปล่า หรือผมไม่เก่งหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ผู้ชายเขาจะเกิดคำถามพวกนี้ขึ้นในหัว มันเลยจะเป็นผลทำให้บางคนเนี่ยอาจจะเกิดอาการอ่อนตัวกลางคัน บางคนอาจจะเสร็จเร็ว บางคนอาจจะไม่เสร็จ อันเนี้ยบางทีมันมีผลมาจากไออาการเป็นท่อนไม้หรือหมอนข้างของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะฮะ บางคนนอนนิ่งเลยขาก็ไม่อ้า ผู้ชายจะจับขาอ้าก็เกร็งเอาไว้ หรือบางคนสมมุติเขาจับอ้าอยู่ก็ค้างอยู่ท่านั้นเลยไม่เปลี่ยนไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีนะฮะ ผมอยากแนะนำให้สาวๆเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้น สาวๆต้องรู้ไว้เลยนะ จุดหลักของการมีเซ็กส์เนี่ยมันคือความสุข มันคือการที่เรากับเขาหาความสุขร่วมกัน เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรก็ตามที่มันจะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ไอ้การเกร็งหรือความไม่มั่นใจหรือความวิตกกังวลความเครียดเนี่ยไอ้สิ่งพวกนี้นะฮะมันจะทำให้สาวๆเนี่ยเป็นทุกข์แล้วพอเป็นทุกข์เนี่ยอารมณ์ทางเพศก็ไม่มาแล้วน้ำหล่อลื่นก็ไม่มาแล้ว มีหนำซ้ำเนี่ยไอ้เจ้าผู้ชายที่เป็นคู่ของเราเนี่ย ยังรู้สึกด้วยว่า ทำไมนอนเฉยๆอ่ะไม่ชอบหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัดความ เกรงความเขินอายความรู้สึก ตื่นเต้นพวกนี้ออกไปมีอย่างนี้นะบางคนนี่นะ เกรงเพราะความเคยชินหรือไม่นอนเฉยเพราะความเคยชินสมมุติอยู่กันมาห้าปีสิบปีอ่ะแฟนก็ทำท่าเดิมมิชชันนารีอ่ะหรือบางคน doggy ก็ doggy อย่างเงี้ยก็อยู่ท่าเดิมมิชชันนารีอยู่ท่าเดิมนอนทื่อเหมือนเดิมตลอดผลออกมาสรุปสิบปีเจ็ดปีผ่านไปผู้ชายเบื่อแล้ววันหนึ่งเกิดจับพลัดจับผลูไปเจอไอเด็กคนใหม่เด็กสาววัยวาวุ่นฮอร์โมนพุ่งพล่านขึ้นมาทำได้ทุกท่าทุกกิริยาตีลังกากลับหลังแล้วเป็นไงล่ะเราที่เป็นหมอนข้างท่อนไม้นอนทื่อมาสิบปีเขาก็ต้องไปสนุกกับไอ้พวกตีลังกากลับหลังได้ถูกไหมฮะจะโทษใครดีล่ะโทษเราก็ไม่ได้โทษเขาก็ไม่ได้ มันคือเป็นอะไรที่มันต้องรับผิดชอบร่วมกันนะฮะไอ้เรื่องเพศหรือเรื่องเซ็กส์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทั้งสามีและภรรยาทั้งตัวผู้หญิงผู้ชายมันต้องจูนให้เข้ากันอะไรที่มันไม่เข้ากันก็ต้องปรึกษาหารือกันทำให้ไอ้ไอ้ ของที่มันไม่เข้ากันเนี่ยเข้ากันได้ในเมื่อตัดสินใจที่จะรักจะร่วมชีวิตกันแล้วก็ต้องช่วยกันนะครับอันเนี้ยที่ผมอยากจะแนะนำอ่ะทีนี้มาดูกันว่าวิธีการที่จะทำให้คุณหลุดจากไอ้ความเกร็งความแข็งทื่อความเขินอายความเป็นท่อนไม้เนี่ยจะทำยังไงนะฮะ ง่ายเลยอย่างแรกเลย ยกขึ้นมา สองมือสิบนิ้วเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์ แทนที่คุณจะเอาวางไว้ข้างตัวหรือจิกผ้าปูที่นอนหรือจิกหมอนเอาไว้เปลี่ยนใหม่คุณมาโอบหลังเขา จิกหลังเขาลูบหลังเขา จับต้นแขนเขาจับก้นเขาเนี่ยสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบให้สัมผัสอย่างสมมติในท่าที่คุณอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างบน แล้วคุณบีบตรงต้นแขนเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย คุณบีบตรงต้นแขนยิ่งถ้าใครมีเล็บนะแล้วจิกนิดนึงหรือว่าบีบแรงบีบเป็นจังหวะเหมือนขยำขยำอะไรเงี้ยผู้ชายชอบนะฮะมันมันรู้สึกดีฮะใครไม่ชอบไม่รู้ว่าผมชอบถ้าสมมุติผมทำอะไรอยู่แล้วคนมาบีบแขนผมอย่างเงี้ยบีบเป็นจังหวะเหมือนมันเคี้ยวเหมือนแบบยิ่งถ้าเสียวแล้วบีบแรงขึ้นเงี้ยผมก็ยิ่งเสียวตามไปด้วยมันเป็นความรู้สึกที่ดีฮะสำหรับผู้ชายอีกอย่างหนึ่งคือโอบหลัง โอบหลังสมมุติเรากอดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นท่านั่งท่านอนหรือท่าอะไรก็ตามที่สามารถโอบหลังกอดได้เนี่ยแล้วเวลาสมมติอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผมกำลังปฏิบัติกิจอยู่หรือผู้ชายคนไหนก็ตามที่กำลังปฏิบัติกิจอยู่แล้วผู้หญิงมาโอบหลังหรือจิกหลังเวลาเสียวแล้วจิกหลังหรือใกล้ถึงจุดสุดยอดแล้วจิกหลังโอบหลังเนี่ยโหคุณรู้ไหม คุณเสียวไม่เท่าไหร่ผู้ชายที่โดนจิกเนี่ยมันก็เสียวไปด้วยเพราะมันรู้สึกมัน ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันถ่ายทอดผ่านไปที่มือที่เล็บคุณไงมันทำให้เขารู้รับรู้ว่าคุณเสียวจนทนไม่ไหวจนต้องจิกหลังเขาหรืออะไร เนี่ยอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ดีที่มันจะเร้าใจผู้ชายอีกส่วนหนึ่งที่ที่อยากให้ทำนะ คือลูบ ลูบสมมติเขาอยู่ข้างบนตัวคุณใช่ไหมเขากำลังขยับอยู่คุณก็จับก้นเขาลูบก้นเขาหรือขยำก้นเขายิ่งคุณเสียวมากหรือเขาทำเร็วมากคุณยิ่งขยำแรงขึ้นขยำแรงขึ้นผู้ชายเสียวไปด้วยฮะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนเช่นเดียวกับโดนบีบแขนจิกหลังเนี่ยไอ้ขยำก้นหรือบีบก้นหรือบีบบั้นท้ายเนี่ย มันก็เสียวไม่ต่างกันนะฮะยิ่งคุณเสียวเท่าไหร่คุณบีบแรงเท่าไหร่ผู้ชายก็ยิ่งเสียวเท่านั้นนะฮะ เนี่ยไอ้สิ่งพวกนี้คือคือสิ่งที่คุณควรทำและผมแนะนำ นะฮะอ่ะอุปกรณ์อย่างแรกนะผมทวนอีกทีนึงนะคือมือและนิ้วทั้งห้ารวมถึงเล็บนะใช้มันให้เป็นประโยชน์อย่าวางมันไว้เฉยๆลูบไล้สัมผัสจับขยำอะไรก็แล้วแต่อะไรที่มันอยู่ตรงหน้าจับได้จับเลยหรือแม้แต่สมมติเขาอยู่อยู่ด้านหน้าคุณต่อให้คุณอยู่บนอยู่หรืออยู่ล่างนะฮะ มือคุณว่างฟรีอยู่ หัวนมครับเล่นเลยครับให้เหมือนเขาอยู่ข้างบนก็ตามคุณใช้สองนิ้วเนี่ย บี้อย่างนี้นะฮะเหมือนจูนจูนจูนอะไรสักอย่างแต่คุณจูนหัวนมเขาได้ฮะบี้เลยหรือไม่นั้นก็เอานิ้วโป้งคึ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 งอย่างนี้ฮะบี้บี้คึงคึง อันเนี้ยกระตุ้นผู้ชายได้เหมือนกันมันดีกว่าคุณนอนเฉยๆเยอะเลยนะครับอืม ผ่านอุปกรณ์มือและนิ้วต่อมามาดูซิคุณมีอุปกรณ์อะไรอีกที่จะขยับได้ ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือสะโพกฮะสะโพกและบั้นท้าย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในท่ามิชชันนารีหรือท่า doggy หรือท่าที่คุณอยู่ข้างบน คุณสามารถเด้งสะโพกรับให้เข้ากับจังหวะของเขานะฮะแต่ต้องสังเกตจังหวะดีๆนะอย่าให้ผิดจังหวะนะ เวลาเวลาผู้ชายดันเข้ามาคุณก็เด้งเด้งสวนกลับไปนะฮะไม่ใช่เขาดันเข้ามาแล้วคุณคุณถอยออกเงี้ยหรือเขาออกแล้วคุณก็แยกกันอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดและเกิดอุบัติเหตุได้พยายามให้มันเป็นจังหวะที่มันเข้าหากันอย่างนี้นะครับอย่าให้มันตามกันไปทางใดทางหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บให้มันเข้าหากันแล้วคุณก็เนี่ยค่อยค่อยเด้งรับเนี่ยเข้าใจใช่ไหมคำว่าเด้งรับไม่ว่าคุณจะนอนหงายอยู่นอนคว่ำอยู่หรืออาจจะหันหลังเป็นท่า doggy แล้วเขาอยู่ข้างหลังคุณสามารถเด้งได้ หรือบางทีถ้าคุณเด้งเก่งๆนะสมมติคุณอยู่ในท่า doggy ใช่ไหมเขาอาจจะยืนอยู่หรือคุกเข่าอยู่แล้วคุณทำท่าเหมือนคลานอยู่เงี้ยแล้วเขาอยู่หลังคุณเงี้ยถ้าสมมติคุณเด้งเก่งๆนะบางทีผู้ชายเขายืนเฉยๆเลยให้คุณเป็นคนกระเด้ง นะฮะแล้วแล้วเวลาคุณเป็นคนกระเด้งเนี่ยคุณจะสามารถ หาจุดสัมผัสหรือจังหวะที่คุณเสียวได้เหมือนกับเวลาที่คุณอยู่ข้างบนเลยนะฮะลองดูอย่าอยู่เฉยๆอย่าปล่อยให้เขาทำอย่างเดียวหาจังหวะที่มันลงตัวสังเกตหน่อยใช้วิธีการสังเกตหน่อยแล้วก็ให้ inner มันพาร่างกายเราไปตามธรรมชาติให้มันขยับไปนะฮะ ทั้งตัวทั้งขาทั้งสะโพกบดซ้ายขวาเอี้ยวไปเอี้ยวมาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละครับมันจะทำให้ผู้ชายไม่เห็นคุณเป็นหมอนข้างหรือขอนไม้แล้วนอกจากเขาเสียวแล้วตัวคุณเองก็ยังเสียวไปด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผู้ชายชอบนะฮะ คือลูบไหล่ทุกลูบไหล่บริเวณต้นคออย่างสมมติคุณอยู่ข้างล่างนะฮะคุณโอบหลังเขาเสร็จบางทีอาจจะสลับไปลูบตรงคอเขาเนี่ยตรงคอลูบขึ้นมาเนี่ยนะครับลูบไปที่ท้ายทอยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณก็ลูบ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 ไหล่ลูบไหล่เงี้ยลูบมาที่หัวไหล่ ทุกอย่างเล่นได้หมดในร่างกายจงคิดเสียว่านะครับคิดเสียว่าใช้เป็นภาษาเขียนจงคิดซะว่าไอ้เจ้าร่างกายผู้ชายเนี่ยมันคือของเล่น เวลาที่เขาทำอยู่บนตัวคุณทำอะไรคุณอยู่เนี่ยคุณเล่นไปเลยเล่นลูบไล้ลูบไล้เล่นติ่งหูอย่างเงี้ยฮะลูบมาที่คอเอาเอานิ้วโอบไปเกาท้ายทอยหรืออะไรเงี้ยฮะหรือแม้แต่ตอนที่สมมติคุณโอบรอบก้นเขาอยู่คุณอาจจะแบบ ไล่ไปที่ต้นขาหน่อยนึงไป ลูบสวนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันเล่นได้หมดฮะพยายามอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยนะครับแล้วกิจกรรมเนี่ยแทนที่มันจะกลายเป็นภาพซ้ำภาพเดิมเนี่ยบางทีไอการที่คุณรู้จักขยับมือขยับขาขยับตัวอะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงบางคนอาจจะเจอท่าเดิมมาห้าปีสิบปีเพียงแค่คุณขยับขานิดนึงคุณอาจจะ ไปสู่ท่าใหม่ได้อีก สองสาม ท่าในแบบที่คุณคาดไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ตอนหน้าเดี๋ยวผมจะมีมาฝากกันว่าจากท่านี้พลิกแพลงไปท่านี้มันทำได้ยังไงมันมีเทคนิคยังไงจาก doggy จะเปลี่ยนเป็น กวางเหลียวหลังหรือ doggy ที่มัน advance ขึ้นไปเนี่ยมันจะทำยังไงเดี๋ยวเอาไว้ผมจะหาข้อมูลมาฝากกันมีอยู่แล้วล่ะข้อมูลแต่อยากจะกักๆไว้ก่อนสาวๆจะได้อยู่กับผมนานๆนะฮะเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย ถ้าเป็น Facebook เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนถ้า YouTube เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างมันจะมีลิงก์ที่จะเป็น ไลน์ แอดของผมเนี่ยคุณขึ้นไปคลิกลิงก์หรือลงไปกดลิงก์ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราคุยกันใน ไลน์ แอดได้ในคำถามที่ลึกซึ้งนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณกำลังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบทรักของคุณความรักที่มันลึกซึ้งที่มันเป็น Secret สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิกนะครับวันนี้ผมมีคอร์สพิเศษมาฝากกันนะครับเป็นคอร์สที่ผมกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ความรู้ทั้งหมดที่ผมมีมาในคอร์ส Bed Bible ครับคอร์ส Bed Bible คืออะไร Bed Bible คือคัมภีร์สำหรับแก้ปัญหาเซ็กส์ให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็กส์กับคู่รักหรือเซ็กส์กับตัวคุณเองเชื่อไหมฮะว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยไม่รู้จักว่าตัวเองมีจุดเสียวตรงไหนเนี่ยฮะในบทเรียนของผมจะบอกว่า G-spot มีตำแหน่งอยู่ตรงไหนคุณจะหามันเจอได้ยังไงรวมไปถึงเคล็ดลับในการสร้างความสุขให้ตัวเองคุณจะสามารถทำความรู้จักกับผู้ชายได้มากขึ้นครับตำแหน่งไหนบ้างในร่างกายผู้ชายเนี่ยที่เวลาคุณไปสัมผัสโดนเขาจะเกิดความรู้สึกเกิดความต้องการทางเพศหรือเกิดความเร้าใจการรู้จักวิธีใช้มือกับผู้ชายในคอร์สเนี่ยผมจะมีวิธีบอกเลยว่าเริ่มต้นยังไงแล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณใช้มือเนี่ยพอๆกับคุณใช้ปากหรือใช้น้องสาวของคุณเลยนะครับสามสิบ position sex ให้เป็น matching กับน้องเคคุณจะสามารถใช้ท่าทางไหนที่มันจะทำให้คุณและเขาถึงจุดสุดยอดเรื่องเซ็กส์เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากต่อชีวิตคู่ปัญหาความนอกใจหรือความไม่ซื่อสัตย์เรื่องเซ็กส์เนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญเลยฮะที่จะทำให้ชีวิตคู่เนี่ย ยั่งยืนยาวนานอย่างมีความสุข อย่างในคอร์ส Bed Bible ของผมเนี่ยนะฮะ มันมีหลายวิธีเลยฮะที่ที่ให้คุณสามารถบำบัดความไม่ตื่นเต้นของเซ็กส์ของคุณได้ กลิ่นสีภาพต่างๆ พวกเนี้ยมีผลต่ออารมณ์ทางเพศของผู้ชายและตัวคุณเองทั้งนั้นเลย และสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการที่คุณจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนหรือกับคู่รักมีความสุข คือคุณต้องเข้าใจความต้องการของเขาครับ ทุกอย่างเนี่ยที่รวบรวมมาใน Bed Bible เนี่ยจะเป็นคำตอบให้คุณไขปัญหาแก้ปัญหาพัฒนา แล้วก็สร้างความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทั้งต่อตัวคุณเองและต่อคู่ของคุณนะครับ แล้วเจอกันครับ